สวัสดีครับ
ค่ะ
จ้าช่วยแนะนำตัวด้วยครับชื่อคุณอะไรเอ่ย
ชื่อวันค่ะ
คุณวันเนาะ
ค่ะ
วันนี้คุณวันเดินทางมาจากไหนครับ
กาฬสินธุ์ค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์เลยใช้เวลาเดินทางมานานไหมครับ
ก็ 7 ชั่วโมงค่ะ
7 ชั่วโมงเนาะ วันนี้มารับบริการอะไรครับ
เสริมขมับ
เสริมขมับเนาะอันนี้พอมองหน้าตรงนี้เห็นชัดเลยเนาะขมับทั้งซ้ายทั้งขวานี่ค่อนข้างจะตอบนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณวันเคย รับบริการการฉีดสารหรือว่าฉีดฟิลเลอร์อะไรบริเวณขมับมาก่อนไหมครับ
ไม่ไม่เคย
ก็เป็นการตัดสินใจเสริมขมับครั้งแรกโดยใช้เป็นซิลิโคนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าดูข้อมูลมานานหรือยังครับก่อนจะมาเสริมขมับ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์นึงเอง
ค่ะ
อ๋อจริงๆแต่ว่าปัญหาตรงขมับนี่น่าจะมีมานานแล้วเนาะ
นานนานค่ะ
แล้วตอนนั้นทำไมถึงไม่ไปเสริมหรือไปฉีด
ก็กำลังหาข้อมูลอยู่อะค่ะ
หาข้อมูลอยู่
ค่ะ
แล้วรู้จัก Banana Clinic ได้ยังไงครับถ้างั้น
เห็นในเพจอะค่ะ
คือเพจมันเด้งไปที่เฟซของเรา
ใช่ใช่
อ่าฮะแล้วเห็นรีวิวแล้วรู้สึกไงบ้างครับของทางคลินิก
ก็
ก็ชอบใช่ไหม
ชอบค่ะชอบค่ะ
แล้ว จริงๆแถวๆกาฬสินธุ์เนี่ยมีคลินิกที่เขาให้บริการเกี่ยวกับการเสริมขมับเสริมจมูกอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ก็มีค่ะ
แต่ทำไมถึงไม่เลือกใกล้บ้านล่ะ
<laughs> ไม่ค่อยนั่น
ดูแล้วมันไม่โอเคเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าพอมาสอบถามกับทางคลินิกแล้วรู้สึกมั่นใจกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลย7 ชั่วโมงเป็นการเริ่มต้นมาเสริมขมับที่บานาน่าคลินิกเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคมีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่เสริมบริการด้วยซิลิโคนบ้างเสริมขมับ
ก็ คลินิก
เอาความคิดของเราเลยอะ
คลินิกสะอาดแล้วก็
ส่วนตัวทำไมถึงอยากเสริมขมับด้วยซิลิโคนล่ะ
เราเห็นรีวิวอะค่ะ แล้วรู้สึกประทับใจค่ะใช่
คืออยากแก้ปัญหา ประเด็นปัญหาที่เรามีอยู่ก็คือขมับตอบอยากเป็นถาวรเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะใช้บริการเป็นการเสริมด้วยซิลิโคนมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่
โอเคก็คือในช่วงนี้โปรโมชั่นของทางคลินิกนะครับก่อนสิ้นปีเนี่ยก็คือเรากำลังมี รับเคสรีวิวเสริมขมับอยู่นะครับในราคาพิเศษเลยนะครับอยู่ที่ 10,900 นะครับแล้วก็ บวกค่ายา 1,000 นะครับจะมีการฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับยาลดบวมให้ด้วยนะครับแล้วก็มีชุดยากลับบ้านให้ด้วยนะครับคุณหมอก็จะดูแลให้ทุกเคสเลยแล้วก็จะติดตามใกล้ชิดเลยนะครับช่วง ให้พ้น1 เดือนแรกไปก่อนนะครับจะได้สวยปลอดภัยและอยู่ได้ตลอดชีวิตเนาะมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่เสริมขมับบ้าง
ก็ รู้สึกประทับใจที่เนี่ยค่ะ
การให้ข้อมูลของแอดมิน
ค่ะใช่ค่ะ
เราเลยมั่นใจเดินทางมาไกลเนาะ
ใช่ค่ะค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวหลังจากรับบริการไปแล้วก็จะมีการติดตามผลอีกทีนึงนะครับก็เดี๋ยวยังไงขอเอารูปมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆในเฟซดูนิดนึงนะครับโอเคขอบคุณมากจ้าสวัสดีครับคุณวานสวัสดีครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า